สวัสดีนะครับ เช้าวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรครับวันนี้นะครับบรรยากาศคึกคักนะครับ อ่าควายเขาสนามแน่นนะครับ ควายใหญ่เขาสนามหลายอยู่นะครับ ไป สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสูงร้อยสามสิบบวกนะครับ ว่าอ้วนปานใดนะครับเปิดมาสองหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยสำหรับ นะแม่จอยๆนะครับแม่พร้อม แม่ใหญ่สูงร้อยสามสิบบวกครับเวียดนามให้รอดสองครับ สองหมื่นห้าร้อยกันเนาะบ่ได้กัน เวียดนามให้รอดสองครับ ครับแม่สาวนะครับ สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้า เปิดมาสามหมื่นเก้า แม่ สูงร้อยสามสิบห้านะครับ สองหมื่นเปิดมาสองหมื่นห้านะครับ แม่ลูกสองหมื่นห้าเวียดให้รอดอยู่นะครับเวียดให้รอดสองหมื่นอยู่นะครับ อ่าว่า ซื้อมาสองแสนนะ <laughs> ครับเปิดสามหมื่นเก้านะครับ ยังให้ในขาดกันอยู่สามหมื่นห้านะครับ คนให้ให้สามหมื่นห้านะครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ เปิดใหญ่ยาวนะครับ
เจ้าของรถทะเบียนสองกกนะครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ
สี่เก้าสามศูนย์กรุงเทพนะครับ ไปเคลื่อนรถออกให้เพื่อนได้นะครับ สองกก สี่เก้าสามศูนย์กรุงเทพ
โอ้คนหมานนี่นะ <laughs> หมานอยู่ หมานกันอยู่นะครับ ได้กันหลายหมองอยู่นะครับ ครับมื้อนี้ควายงามก็เข้ามาเป็นนะครับตีราคาเนื้อกันอย่างเดียวนะครับมื้อนี้นะครับ อืม ตัวนี้ได้ยาวได้สูงหางดีขนาดนะครับ อ้วนๆควายงาม โอ้ออกเป็นรอยเนื้อมัน ควายใหญ่ๆสูงๆก็ได้ออกเป็นรอยเนื้อหมดนั่นโอ้ เวียดนามซื้อหลายประเด็นนะครับ
บ่ทันได้ซื้อครับมันฉีดไปโลดขาข้อ
วันฉีดไปโดด เอาบ้านใดราคากันอยู่ก็ฉีดไปก่อนนะครับ
ขาก็มีสี่พันก็ฉีด
โอ้ขาดอยู่สี่พันนะ ร้อยสามหาบวกครับร้อยสี่สิบ
ตัวนี้ร้อยสี่สิบบวก
นะครับร้อยสี่สิบบวกเอาขายเป็นควายงาม ขายจักบาทนะครับแบบนี้
ขาดกันอยู่สามสี่พัน
เอาเอาเปิด
ผมจะเอาหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าคู่นี่ครับ
มันให้สองพัน
<laughs> หกหมื่นห้าคูณ สามตัว นู่นนะลูกคุณหกหมื่นห้ามันว่าสิเอานะ ตัวละสามหมื่นกว่าตัวนี้ นะครับ หกหมื่นห้ามันนะครับ สูงร้อยสี่สิบกับร้อยสามห้าเลย นี่นะ ใหญ่เลย เลื่อยหัวไหล่นะเพียงข้อนะ อ่านะครับ อารมณ์เสีย
ลูกหลงแน่ล่ะ
<laughs> ครับ มันขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ
รูปโลกแล้วคุณ
ไต่หัวม่วงลูกคน <laughs> เอาเบิ่งข้างหน้า
โอ้ยกลัวอีแขนมันสั่นแล้วยางมากกว่าไผ
แม่นี่ลอยสามหาเอา ลูกเป็นของตัวไหนครับลูกของตัวนี้ครับ
แม่ลูก
อ่าลูกลูกของตัวนี้โคมแม่ลูกจะบาทครับโคมแม่ลูก
แม่ลูกเขาอยากได้สี่หมื่น
สี่หมื่น สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งเป็นนะครับ
หอยไว้เนตรการ
ห้อยเวนิสตะการพืชผลครับ อันนี้นะนี่แม่เพื่อนนะครับ ร้อยสี่สิบบวกครับ ลูกไปใส่
ยาเสียเพียว
ครับ
โอ้บักกันแหงฉีดหมดมีดทีเดียว
ใส่ละ นำไปฉีดหัวใส่ละ อืม เอา เวียดนามพุ่มฉีดเนี่ย แม่ลูกเจ็ดหมื่นเก้าแม่ลูกอ้วนๆนะครับ โครงสร้างเนื้อสวยๆนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าลองเล็บกลมเล็บสวยครับ สูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะร้อยสามห้านะครับ เจ็ดสิบเก้านะครับ แม่ลูกผู้หางสวยนะครับหางดำดีนะครับ แม่ออกมูลาจังหน่อยนะครับหน้าตาติดไปทางมูลาจังหน่อยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่
แปดเก้าสี่เก้า
แปดเก้าสี่เก้านี่นะสนใจเข้ามาสอบถามดูนะครับ วันนี้ มีควายงามเข้าสนาม ร้อยสี่สิบห้าบวก ใหญ่ครับ ควายงามเข้าสนามตัวหนึ่งนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวก สาวน้อย สูงหลายไปไหนนะ
สูงร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าพี่น้องเอาสาวน้อยสูงร้อยสี่สิบเก้า ได้แขวนะครับ
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมพี่น้องนะ สาวน้อยฟันน้ำนมสูงร้อยสี่สิบเก้า ครับสาวน้อยฟันน้ำนมสูงร้อยสี่สิบเก้าเป็นเป็นลูกสายไหนนะครับ
ช้างอุดรครับ
อ่าลูกสาวช้างอุดรเนี่ยเนาะ ลูกสาวพี่ช้างเนาะสูงร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เปิดราคาแล้วไปไหนนะครับ
เปิดราคาไว้เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นนะสาวน้อยฟันน้ำนมนะครับ ลูกสาวพี่ช้างนะครับ เก้าหมื่นนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สี่สี่ตัวแล้วก็แปด
สี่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 แปดนี่นะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนะครับก็จะใส่นะครับ
มาจากเมืองพ้นหมดนะครับ
เมืองพ้นนะครับ ขอนแก่นนะครับ นะครับ มาจากอำเภอเมืองพล นะครับเอาใหญ่ดีเดี๋ยวมันเต็มเฟรมนะครับ นะครับ เกือบร้อยห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ใหญ่อยู่เดี๋ยวแอดมินพาเบิ่งคักๆกันนะ ครับ สะดือใหญ่นะครับคุณนะนะครับ สาวหน่อยฟันนมๆอยู่นะครับ ฟันเริ่มห่างหน่อยๆนะครับคุณนะครับ ข้อใหญ่ข้อหนาเล็บกลมนะครับ นะครับย่างตลาดนะครับ สวาบแคบดีนะครับ สวาบแคบดีนะครับ หางดำดีนะครับผู้หางใหญ่ยาวนะครับ โอ้บ่ถึงแสนนะครับ นะครับควายงามควายงามร้อยสาวน้อยร้อยสี่สิบแปดบ่ถึงแสนนะครับ เปิดราคามาเนี่ยต่อได้อยู่นะครับ ต่อได้อยู่นะครับ ข้าวใหญ่ของเราแม่บอกแม่พันธุ์โดนโดนควายงามสิรุดเข้าสนามที่หนึ่งนะครับ ครับขอบคุณครับ ใหญ่ดีใหญ่ <laughs> โอ้ มื้อนี้ไปย่างเลาะเล่นมั้ง นะ ได้กันนี่บ่เนี่ยเวียดนามไปได้แล้วได้แล้ว จักบาทจักบาท
เสีย สีเนี่ยมันลืบได้มันห่างกัน ถ้าถือตม ไปน้อยๆไปหาเมียนไว้
สองสองหมื่น อ้วนนะครับ สูงร้อยสามสิบนะครับ อ้วนๆนะครับ ทางพุ่นได้กันแล้วนะครับ ฉีดอย่างเดียว <laughs> มันได้ราคาบ่ได้ราคาฉีดอย่างเดียวนะฉีดไปก่อนนะครับ ควายใหญ่ก็ต่อกันโดนแล้วนะเกือบชั่วโมงแล้วมันได้กันอยู่นะครับผูนะครับ ครับ แม่ใหญ่ขายยากนะครับส่วนมากได้ขายร้อยหมื่นหมื่นนะครับ หมื่นกับสองหมื่นน้อยๆนะครับนะครับ เวียดนามก็ซื้อร้อยนะครับซื้อหลายเอ่อ สองหมื่นนะครับ ร้อยสองหมื่นนะครับ มื้อนี้ก็ได้ขายประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นะจำนวนก็บ่นี่ปานใดนะครับ เวียดนามก็ซื้อแบบเอื่อยๆนะครับ เวียดนามซื้อแบบเอื่อยๆบ่ห่าวปานใดนะครับ ครับ แม่ใหญ่สูงร้อยสี่สิบกับสามหมื่นนะครับหลักสามนะครับ ครับ
แต่สมมุติว่ายามนั้นมันมีเดี๋ยว
ครับบรรยากาศต่อรองกับเอื้อยๆนะครับ
ตอนเงาตรงไหน
<laughs>